ปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือปฏิจจสมุปบาท ดูกรภิกขุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจเป็นไฉน แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้ความโศกเศร้าร่ำไรรำพัน ทุกกายทุกใจคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ แม้ความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อคืออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ดูกรภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าทุกขอริยสัจ ดูกรภิกขุทั้งหลาย ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นไฉน เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูกรภิกขุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจ ดูกรภิกขุทั้งหลาย ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นไฉน เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูกรภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ ดูกรภิกขุทั้งหลาย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน อริยมรรคมีองค์8คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความดำริถูกต้องสัมมาวาจาการพูดจาถูกต้องสัมมากัมมันตะการงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพถูกต้องสัมมาวายามะ <coughs> ความเพียรถูกต้องสัมมาสติความระลึกถูกต้อง สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นถูกต้อง ดูกรภิกขุทั้งหลายนี้ เราเรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูกรภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยถ้อยคำที่เราแสดงว่า ดูกรภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่เราได้กล่าวว่า อริยสัจสี่ คนอื่นข่มขี่ไม่ได้ไม่มัวหมอง ไม่ถูกติ ไม่ถูกคัดค้านโดยสมณพราหมณ์ผู้รู้ ดังนั้น เราจึงกล่าวไว้ ดังนี้